สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DDB-Channel นะครับผม
เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
เจอก็ย้อนอีกแล้วนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ว่าแต่ทำไมเน็ตมันปิงจังเลยเปิดโหมดเครือข่ายคู่นะเนี่ยแซมเปิล อุ้ยไม่โดนเลยครับต้นเกมยอนมันก่อนนะฉันยาชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนแล้วครับ อุ้ยค้างว่ะ ถือสาวช้าจังเลย อะไร อะไรอะอะไรอะ กลัวอะไรอะ โธ่โธ่ จุ๊บจุ๊บจุ๊บไปเรียบร้อยอะไรครับเดี๋ยวแตกอีห่าเฮ้ย กล้ามากนะ เทียวเทียว ใครมาวะ น่าจะฟาร์มนี้วะไม่เห็นเว้ย มันเห็น <laughs> ตาย ปากเข้าให้ อู้ไม่ตาย โอ้เดฟซิดโอ้ตายเว้ย พลังแห่งสัตว์ป่า อุ้ย อุ้ย เอ้ย เอ้ยไปแล้วไปแล้วครับอยู่ทำไมให้ไอ้บรรณาละนวลน้องไม่ต้องกลับคืน ไม่ยิงไปเปิดบี ปีตี ปีตีมาวะมาไกลด้วย เรียบร้อยไม่น่ารอดจังหวะนี้ อ๋อ นี่มันน่าจะเดินไปกันบ้าน อู้ ยอนเกือบตกเป็นเบี้ยล่างแล้วเมื่อกี้นี่ดีเด็กเล่นเก่งไงเก่งไปนิดนึง ปั๊บไม่โดนเว้ย แย่งนกแย่งหนูงูเห่า ปาบ เลดไฟเดี๋ยวเราไม่ได้เปลี่ยนเลนนั้นเนี่ยไปแย่งเลนเข้ามานะเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอือ เอือ ชั่ว สักกู ตาย หมายถึงทีมเราตาย
เราถูกโจมตี
ไปแล้วครับผม อยู่ทำไมครับ
ป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไม่ ไฟมาวะ ตุ๊ดตุ๊ดตอดตอดตอด นี่จะกลับไปง่ายๆไม่ได้หรอกสอยมันหน่อย ตัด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  ชุบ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 เอาไงดีวะ อุ้ยมันบังวะโอ้ตายเลยเสียดาย สนิกเลย ดูเอะมันบังครับ ปั๊บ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 เอา อุ้ยเกือบแตก หายไปตา โอ้โหไม่คิดว่าจะตายนะไม่คิดว่าจะแรงด้วยโอ้โหทีหลังคิดหน่อยแล้วกัน <laughs> ประมาทไป ล่วงเลยตูเออคือโอ้ยนั่นมันรอครับป้อมเลย เรียบร้อยครับโดนขังปื้บหูลูดบัตไฟลูดไปสอง สยองเลยทีนี้ปอกของปกติปะ ว่าจะลาซะหน่อย วัดเลยโอ้ยง่ายเลยเกมนี้ ฟาร์มหมดแล้วกัน เฮ้ยถอยมาก่อนก็ได้มั้ง ตีดากันไว้อีบัตเตอร์ไฟโดน โดน ไฟโดน โดน โอ้ย ลูดแชปเออโอ้โหล่วงเลยสินะลอยเลยเมื่อกี้ล่วงครับ ทำอะไรอะ พาเอาตังค์สิบหกบาท Infinity Cloud ครับ ช่วยเพื่อนก่อนจ้า ยิงครับ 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 ไหลไปครับ ไหลครับ โอ้โหล่วงหมดเลยครับเทลมาก็เทลก็ล่วงเมื่อกี้เนี่ย ช่างง่ายได้ซะเหลือเกิน โอ้โหถึงขนาด <laughs> ยอมแพ้ครับโอ้โหแบบ อ่อนมากเลยเนี่ย ไม่กี่นาทีเองเนี่ยโอ้โหตายแล้ว โอ้โห มาครับขึ้นครับผมขึ้นจ้า เบาๆวันนี้ชืบสิบห้าดาวดิโอ้โหโคตรโหดโอ้โหสี่พันแต้มแล้วสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งโอเคครับเจอกันคลิปใหม่คลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายครับ